สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับ ดูกันอีกคลิปหนึ่ง วันนี้ก็ เป็นวันแรกครับที่หลังจาก ขนอ้อยเสร็จแล้วนะครับ เสร็จจากอ้อยนะครับก็ มาทำการ วิ่งดิน กันต่อนะครับ ฝนก็ตกเพิ่งตกไปเมื่อสัก สามสี่ วันก่อนครับ ตกแรงมากครับ รถก็ติดครับ นี่รถของชายทินติดครับเนี่ย ไปได้ครับ เอา มาพี่สิบ่แกนกว่าบ่ เดี๋ยวลงมาพี่ไหม ดำถีบเลยใช่ไหม เบิ่งเหี่ยวตักครับโอ้ย อีเหี่ยว อีเบลครับอีเบลดัมบ้าครับมัน กลับมาจาก ต่างจังหวัดครับ ก็เลยมาเล่นด้วยครับ ลงงับไป อีเบลเป็นคนตักครับรถนี้คันนี้นี่ เดี๋ยวลองให้วิ่งมาทางนี้ดูครับทีนี้ ว่ามันจะติดไหม โอ้ ทางหนืดครับ หนืดถึงหนืดมากเลย แล้วเนาะพี่ลองมึงด้วย มันจะเป็นตะแข็งดีไหม สิเป็นตะแข็งบ่ครับ อันซื้อนี่ร่วมกับมาพี่ก็ได้ อย่ามาพี่ ซื้อนี่เป็นตะแกนอยู่ครับ แถวร่องนี้น่าจะแข็งอยู่ครับ อีเหี่ยวกลับมาแล้วครับ กลับมาจากต่างจังหวัดครับ เลยมา <coughs> เล่นน้ำครับมื้อนี้ หัว ตักหนึ่ง พอ ดูสิ จะแข็งไหม ตรงไหนน่วมก็หลีกครับ ไปที่ใหม่ โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว โอ้ เกือบไม่รอดครับ พี่หลง ทางค่อนข้างหนืด พี่หลงนี่เป็นเฟืองรอบเร็วครับ ค่อนข้างที่จะ ไปยากหน่อยนึงถ้าทางหนืด ถ้าเป็นคันอื่นนะครับ เอฟ ซี ปีศาจ หรือว่าเป็นล็อกกี้เนี่ยเป็นรอบช้าครับ ทางหนืดเขายังไปได้ครับสบาย โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับผม กดติดตามช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ